เมื่อมีเหล่าผู้คนชื่นชอบเรื่องราวแนวปริศนาและความลึกลับ นับตั้งแต่การมาของ VHS และเจ้าพุนเซลรวมถึงตัวของวิกกี้แซนไปด้วย มันนั้นก็กลายเป็นจักรวาลประเภท creepypasta ที่เกิดจากเรื่องราวของผู้คนมากมาย สุดท้ายแล้วมันก็ได้มีกลุ่มคนที่บันทึกเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้เอาไว้ ภายในวิกิแฟนดอมที่มันนั้นมีชื่อว่า Mt.Etna Undertones เอาล่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ sans.exe เรื่องเล่าจากบันทึกภูเขาสยองขวัญ Etna Undertone เข้าสู่บทนำสำหรับวิกิแนวน่ากลัวอย่าง Etna Undertone คือหนึ่งในกลุ่มคนแฟนดอมที่ชื่นชอบเรื่องเล่าสยองขวัญ และได้ทำการบันทึกเรื่องเล่าต่างๆเอาไว้ภายในวิกิแห่งนี้ ด้วยฝีมือของซีที่เป็นหนึ่งในคนก่อตั้งวิกินี้ขึ้นมา พร้อมกับข้อความที่เขาคนนี้ได้อธิบายเอาไว้ว่า วิกิเรื่องเล่านี้คือภารกิจของพวกเขาที่จะตามเก็บข้อมูลแห่งความเป็นไปได้ จากเหตุการณ์ความผิดปกติ ภายในจักรวาล Undertale และเดลต้าลูนแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่สำเร็จถ้าหากไม่มีผู้คนมาช่วยให้ข้อมูลให้กับพวกเขา และแน่นอนว่าเจ้าของวิกิแห่งนี้ เขานั้นยินดีต้อนรับผู้คนให้ไปเขียน creepypasta Undertale ภายในวิกิของเขาได้เลย และ 2 ตัวละครหลักที่ทำให้วิกิแห่งนี้เริ่มน่าสนใจ นั่นก็คือตัวของ VHS Sans และเจ้าวิกิแซนโดยสำหรับเจ้า VHS เนี่ย ตามข้อมูลภายในวิกิ เขานั้นยังไม่ได้เขียนฉากจบที่แท้จริงเอาไว้ ส่วนในเรื่องของแฟนเกม VHS ก็ได้ถูกสร้างให้กลายเป็นเกม fan-made ที่ได้เพิ่ม phase ต่างๆเข้าไป ถึงแม้ว่าภายในเกมเรานั้นจะได้ต่อสู้กับเจ้าบอนนี่และสามารถชนะมาได้ แต่ทว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถหนีจาก VHS แซนได้อยู่ดี ถือว่าตรงตามเรื่องเล่าอยู่บ้าง เพราะวิธีเดียวที่จะหยุดยั้งเจ้า VHS ให้จนได้ มันก็คือการซ่อมไฟล์เกมของแซนให้เขานั้นกลับมากลายเป็น monster โครงกระดูกธรรมดาอีกครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นการตอบคำถามสำหรับความพยายามที่จะตามหาฉากจบที่แท้จริงของเจ้า VHS ให้จนได้ โดยในตอนนี้มันก็มีเพียงแค่การเพิ่ม phase ต่างๆเข้ามาเพียงเท่านั้น เอาล่ะ เราไปฟังอีกหนึ่งตัวละครที่หลายคนก็เคยขอกันมาแล้ว เพียงแค่ผู้บรรยายตามหาเวอร์ชันที่น่าสนใจของมันไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ แต่ในเมื่อมันนั้นมาอยู่ในรูปแบบของเรื่องเล่าแล้ว ก็คงไม่เสียหายสำหรับการหยิบเรื่องเล่านี้มาเล่า ตัวตนของ sans.exe ดั้งเดิมแล้วเขานั้นถูกสร้างโดยผู้แต่งที่มีชื่อว่า GiygaSans เป็นตัวละครที่เกิดจากเกม fan-made ภายในเว็บของเกมโจ แต่ทว่าในภายหลังเกมนี้กลับถูกลบออกไป จากการคุกคามของเหล่าผู้คนภายในแฟนดอม ซึ่งมันก็ไม่แน่ใจว่าเขาโดนพวก toxic fan เข้าไปเล่นงานด้วยหรือเปล่า เนื่องจากชาวแฟนดอมต่างชาติเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่เหมือนกัน โดยณตอนนี้ตัวละคร sans.exe ในปัจจุบันได้รับการดูแลโดยผู้แต่งที่มีชื่อว่า Creepypasta Kaelel คู่กับการนำตัวละคร sans.exe ไปอยู่ในเรื่องเล่าประเภท .exe ที่มันก็โหลเอาเรื่องเหมือนกัน แต่สำหรับชื่อของตระกูล exe รวมถึงตัวของแซนคนนี้มันนั้นไม่เหมือนกัน ตัวของเรื่องเล่าของ sans.exe รวมถึงวิกิของเขาคนนี้จะไม่มีจุดเชื่อมโยงไปยังวิกิของ Secret.exe ถือว่าเป็น2เรื่องที่ไม่ได้มีจุดเชื่อมโยงกัน และเรื่องราวจุดกำเนิดของเขาคนนี้ ภายใต้เส้นเวลาของไทม์ไลน์ Genocide ในช่วงเวลาที่แซนนั้นกำลังจะตาย และถูกส่งให้ไปติด loop อยู่ในไทม์ไลน์ Genocide ทุกสิ่งทุกอย่างมันนั้นกลับไม่เหมือนเดิม ร่างกายของเขาถูกส่งไปยังนรก มิติอเวจีที่มืดมิด ที่ได้มาพร้อมกับตัวของเขาเองในเวอร์ชั่นของสีเทาแซนคลาสสิกเขานั้นได้ตัดสินใจที่จะเดินตามวิญญาณของเขาในเวอร์ชั่นสีเทา จนเมื่อเจ้าตัวเดินไปถึงปลายทาง ทุกสิ่งทุกอย่างมันนั้นก็กลายเป็นห้องแห่งความมืดมิด พร้อมกับตัวของโซโด ชื่อของเทพแห่งความตายที่มีลักษณะเหมือนกับแอสเรียลดีเมอร์ตัวตนแห่งความตายของมิติแห่งนี้ ได้ให้ความสนใจในตัวของแซนคลาสสิกผู้ที่ติดอยู่ในวังวนของการตายซ้ำตายซากจนสุดท้ายเจ้าแห่งอเวจีก็ยอมที่จะช่วยเหลือตัวของแซนคลาสสิกให้สามารถหยุดยั้งวังวนที่ไม่จบสิ้นนี้ให้จนได้ ต่อจากนั้นเองเจ้าแห่งความตายก็ได้เตรียมส่งตัวของแซนกลับไปยังโลกเดิมอีกครั้ง โดยทางด้านของแซนเขาเองก็สงสัยว่าทำไมเจ้าแห่งความตายถึงได้มาช่วยเขากันแน่ ส่วนหนึ่งนั่นก็เพราะว่าตัวตนของภาพสะท้อนของความตายในมิติแห่งนี้ ก็ได้เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างมาว่า จริงๆ แล้วมันก็เพียงแค่คำโกหก ข้อตกลงที่จะช่วยแซนให้หลุดพ้นจากวังวนของ Genocide มันนั้นมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่หนักอึ้ง และสิ่งนั้นก็คือการสละดวงวิญญาณของแซน ด้วยข้อตกลงที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเงื่อนไขมากมาย มันนั้นก็ทำให้แซนคลาสสิกไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ พร้อมกับถูกส่งไปยังเส้นเวลาดั้งเดิมที่จากมา และเมื่อเจ้าตัวถูกส่งกลับมายังโลกเดิม เขานั้นก็เต็มเปี่ยมไปด้วยคำถามมากมายทำไมตัวของเด็กมนุษย์ถึงต้องฆ่าผู้คนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเมื่อเจ้าตัวครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่ง สุดท้ายแล้วเขาก็ตระหนักได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันนั้นก็ไม่แปลกเลยแม้แต่นิด แท้ที่จริงแล้วคนที่ฆ่าเหล่ามอนสเตอร์ และคอยโยนความผิดให้กับคาร่ามันนั้นก็คือตัวของผู้เล่น และเมื่อแซนเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขานั้นก็ได้เข้าใจความคิดของเทพแห่งความตาย ต่อจากนี้เขานั้นจะออกฆ่าเหล่าผู้คนในจักรวาลของตัวเอง และได้เดินหน้าเพื่อที่จะฆ่าตัวของผู้เล่นให้จนได้ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเพียงแค่เหตุการณ์สั้นๆ ที่ได้เกิดขึ้นภายในเกมเกมหนึ่งเท่านั้น จบเรื่องเล่าของ sans.exe ที่ในช่วงท้ายคลิปนี้เรานั้นก็มีเรื่องราวที่น่าเศร้าจากตัวของผู้สร้างตัวละครคนเก่าอย่างกิก้าแซนเขาคนนี้ประสบพบเจอกับเรื่องราวแย่ๆที่ได้เข้ามาล่วงละเมิดในเรื่องของความคิดหรือไม่ก็ความเป็นส่วนตัวที่ได้สร้างตัวละคร sans.exe ขึ้นมา สุดท้ายแล้วตัวของกิก้าแซนเขาก็ได้ออกจากตัวของแฟนดอม Undertale รวมถึงโลกอินเทอร์เน็ตที่เขานั้นจะไม่เข้ามาแตะต้องมันอีกเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้า จากการกระทำของพวก toxic fan ที่มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่เกม Undertale เหล่าแฟนคลับ toxic เหล่านี้ถือว่าเป็นหนึ่งในปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นภายในแต่ละแฟนดอม ซึ่งมันก็อาจจะกลายเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้คนภายนอกมองเกมนี้ในทางที่ไม่ดี จริง ๆ แล้วผมเองก็เคยพูดเรื่องนี้เอาไว้บ้างแล้วล่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่นานอยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่าขอยืมคำพูดจากยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่า The RPG Monger ที่เคยพูดถึงเรื่องราวของแฟนดอม Undertale มาก่อน เขาคนนี้เคยกล่าวเอาไว้ว่า ไม่ว่าผู้คนภายนอกจะมีมุมมองหรือแนวคิดเกี่ยวกับเกม Undertale แตกต่างกันไปเพียงใด สุดท้ายแล้วถ้าหากคุณเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกไม่ชอบมัน สิ่งนั้นถือว่าไม่ใช่ปัญหา ยกเว้นแต่ว่าถ้าหากคุณมีประสบการณ์แย่ๆจากเหล่าผู้คนภายในแฟนดอมหรือไม่ก็มันนั้นเคยเกิดขึ้นมาแล้ว สุดท้ายนี้ขอร้องล่ะ ถ้าหากคุณไม่สามารถจัดการกับความรู้สึกแย่ๆภายในจิตใจคุณได้แล้วล่ะก็ คุณนั้นก็ควรที่จะเก็บมันเอาไว้ พร้อมกับหาวิธีเปลี่ยนแปลงตัวเองให้จนได้ และอย่างสุดท้ายได้โปรดอย่าได้เกลียดเกม Undertale เกมเกมนี้มันนั้นได้สอนเรื่องราวต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความใจดีและความเข้าใจผู้อื่น เรื่องราวเหล่านี้คือสิ่งที่เกมนั้นมอบให้ ส่วนที่เหลือก็เป็นความชอบของพวกเขา พวกเราเองก็ควรให้ความเคารพเกี่ยวกับความชอบของผู้อื่นด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่ามันจะมีความชอบที่น่ากลัวอยู่ด้วยก็ตามสำหรับเรื่องนี้เขาไม่พูดดีกว่า เอาล่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ สามารถกดไลค์และ Subscribe ส่วนที่เหลือก็สามารถเลี้ยงน้ำชาได้แหละนะ โอเค GGWP Good Game Will Play.